บทที่2บัวสี่เหล่าพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบ คนเหมือนดอกบัวทั้งสี่เหล่าหนึ่งบัวก้นบึงคือบัวที่ยังอยู่ในโคลนตมเปรียบได้ดั่งคนที่มีทิฏฐิยากแก่การกลับตัวเป็นคนดียากแก่การสั่งสอนหรือพัฒนาจิตใจ 2คือบัวใต้น้ำบุคคลที่ยังสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ถ้าได้กัลยาณมิตรที่ดีสามบัวปริ่มน้ำคือคนที่มีศีลธรรมประจำใจอยู่แล้วสามารถพัฒนาเป็นคนที่ดีได้อีกมากและสุดท้ายบัวพ้นน้ำคือบุคคลที่มีศีลประจำใจอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วสอดคล้องกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่มุ่งสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีซึ่งการที่จะเป็นบัวพ้นน้ำได้นั้นเราต้องอาศัยการเรียนรู้วิถีธรรมการฝึกจิตใจและการปฏิบัติจริงนั่นเองกล่าวให้ชัดเจนบัวเหล่าที่หนึ่งหมายถึงบุคคลนอกพุทธศาสนาหรือบุคคลที่ไม่มีศรัทธาสี่หรือบุคคลที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องอริยสัจสี่หรือบุคคลที่มีมิจฉาทิฏฐิอันหมายถึงเหล่าสรรพสัตว์ที่ต้องอยู่ในวัฏสังสารโดยหาทางออกมิได้บัวเหล่าที่สองหมายถึงปุถุชนทั่วไปในพุทธศาสนาอาจหมายถึงอุบาสกอุบาสิกาและประชาชนทั่วไปหรือบุคคลที่มีศรัทธาสี่หรือบุคคลที่มีความเชื่อเรื่องอริยสัจสี่เบื้องต้นหรือบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นอันหมายถึงบุคคลที่มีโอกาสที่จะออกจากวัฏสังสารไปได้เพราะมีความเห็นถูกต้องเป็นเบื้องต้นบัวเหล่าที่สามหมายถึงนักบวชในพุทธศาสนาหรือพระภิกษุสงฆ์พระสงฆ์หรือบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาสี่มีศรัทธาในอริยสัจสี่จึงอุทิศตนออกบวชเพื่อหาหนทางออกจากกองทุกข์หรือบุคคลผู้มีความเชื่อเรื่องอริยสัจสี่เบื้องกลางอันหมายถึงปฏิจจสมุปบาทบัวเหล่าที่สี่หมายถึงอริยบุคคลหมายถึงบุคคลผู้มีบุญมาก่อนหรือบุคคลผู้ซึ่งในอดีตชาติเคยบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งเช่นโสดาบันหรือสกิทาคามีมาก่อนหรือบุคคลที่มีปัญญามากและสามารถเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้งอันหมายถึงปัจจัยการพร้อมที่จะหลุดพ้นได้ทุกเมื่อเมื่อเหตุปัจจัยเหมาะสมและออกจากวัฏสังสารไปได้